โอ้ยยังง่วงอยู่เลย เมื่อคืนอยู่ในภาวะ อืมเรียกว่าอะไรวะแม่ คือง่วงแล้วนะ แต่แม่งไม่อยากนอน มันจะอยากหาอะไรดูไปเรื่อย มันจะแบบว่าอยากพักผ่อนอะ
อยากพักผ่อนแต่ไม่อยากนอน
คือคืออยากผ่อนคลาย แต่ไม่ได้อยาก sleep งง แม่งงง มันคืออยากหา entertain อารมณ์อะนั่นแหละเมื่อคืนก็เลยนอนดึก ทีนี้ก็เลยง่วงครับ
เรื่องบันเทิงเช้านี้ครับผมน้องภูมิไปเรียนแล้วตังค์ไม่พอขึ้นรถไฟฟ้ากลับบ้านครับ <laughs> คำนวณให้แล้วไม่พอดีว่ะทีนี้ก็กำลังแก้ปัญหากันอยู่นะฮะเดี๋ยวดูว่าน้องภูมิจะแก้ปัญหายังไงจริงๆไปรับอะจบแล้วแต่เราให้เขาลองแก้ปัญหาดูมาขึ้นไปดูเขาดีกว่า เป็นยังไงตื่นเต้นไหม
มันก็มันก็นั่งรอหาหาเหรียญตั้งนาน
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เงินไม่พอ
ตื่นเต้นไหมไม่ตื่นเต้นนะ
โอ้โห แดดเปรี้ยงๆเลย วันนี้ครับ leg day อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์พี่จอร์ดแม่งไม่ได้ไปยิมเลย งานเยอะมากจนเนี่ยมาได้ไปเอาวันนี้ leg day leg day ต้องพึ่มซะหน่อย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เยี่ยม
กูขึ้นมายืนได้ไงพศ
เหล็กมันเหวี่ยงขึ้นมาพี่ไม่เห็นเหรอเหล็กมันเหวี่ยงตัวพี่ดิขึ้นมา
พี่เมื่อกี้เหมือนนินจาเลย
มารีวิวครับผมน้องภูมิกับน้ำ sparkling ขอพ่อชิมก่อน
จะมันจะจืด
มันก็จืดสิน้ำมันเป็นน้ำเปล่าอ่ะ
แล้วอมมันจะพาแล้วมันจะซ่า
อ๋อมันไม่ได้ซ่าแบบซ่ามากซ่าแบบน้อยๆมันเป็นน้ำแร่เลยน้องภูมิ โอเคไหมไม่ซ่าเท่าที่คิดเนาะ
มันเป็นน้ำ ไม่ซ่าเท่าที่ญี่ปุ่นอันนั้น
ตอนแรกพ่อนึกว่ามันจะซ่าแบบนั้น
อันนั้นอันนั้นอันนั้นน้ำแร่มาหรือน้ำเปล่าน้ำเปล่า
ก็เป็นน้ำแร่เหมือนกันแหละ
แม่ลูกเกิดอะไรขึ้น ก็ทำไมมีมึงถึงโมโห มีโมโหอะไรก็เหรอครับ
ไม่เอาอะไรทั้งนั้นไม่คุยไหนนั่งสิไหนนั่งสิ
มีโมโหอะไรโก้
นั่งสิ นั่งเนี่ยดูวิ่งหนีวิ่งหนีมันดื้อมันเห่าไม่หยุดเลยแล้วเขาเกะของมันก็แบบกระโดดงับกล่องของเขาแล้วคราวนี้เขาไม่ให้มันก็ด่าเขาใหญ่เลย
โอ้
เออ
โอ้สุดยอดเลย leg day เวลาเล่น leg day เสร็จนะมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า yes สุดๆอ่ะมันเหนื่อยกลับบ้านมา cardio ดีกว่า
วันนี้มา fitting ครับแล้วเราก็เจอนี่ <laughs> น้องเบลเข็ม
และ สวัสดีค่ะชาว Subdar7 นะคะ
ใช่เอ้ยอยู่อยู่ๆเราได้ร่วมงานกันเฉยเลย
เจอกันอีกแล้ว งงมาก คือตอนแรกที่เขาส่ง
อีกแล้ว
casting มาว่ามีใครบ้าง เฮ้ย วีวีอิดด้วย
นี่เขายังงงอยู่เลยนะว่า casting อะไรมันเปิดเผยได้แล้วเนาะเดี๋ยว
อ๋อ เปิดได้แล้ว
เดี๋ยวเราจะเล่นซีรีส์ด้วยกัน
เป็นพระเอกเป็นนัมจูยอก
บ้าบอ
<laughs> เป็นนัมจูยอกนะ
เป็นเป็นได้แค่ลูกพี่ลูกน้องแค่นั้นแหละ
ก็เดี๋ยวเจอพวกเราใน Startup Version Remake ที่ไทยนะคะ
ใช่ จ้ามีพี่อีกท่านหนึ่งครับเรียกว่าผมเริ่มเล่นละครเวทีมาก็เห็นพี่คนนี้แล้วนี่ครับพี่เพียวครับ
สวัสดีค่ะ เริ่มเห็นก็คือแบบว่าพี่อยู่ยาวนานมาก
ใช่แบบเรียกว่าเป็นเป็นเป็นครูให้เราคนหนึ่งผมเคยเวิร์กช็อปกับพี่ป่ะผมจำได้ว่าเคยเคยเคยไปแบบเวิร์กช็อปของสมัยมะขามป้อม
มะขามป้อม
ใช่แล้วพี่ได้มาเวิร์กช็อปให้
อ่าฮะ ใช่ใช่คุณคุณอยู่
นี่ครูเลยครับพี่พี่รับบทเป็นอะไรครับรอบนี้
อืม วันนี้มาอ่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ของพระเอกค่ะ
นี่ครับ
นี่มีคุณพ่อด้วย
สวัสดีครับ <laughs> โกไข่ครับเป็นพ่อ
ครับ
ของกรของพระเอกเนาะ
ก่อนใช่พระเอก
อ๋อ
ครับ
อย่าลืมดูนะ
ได้เลยดีใจที่ได้เจอพี่เราจะได้เจอกันน่าจะซีนหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ใช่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 
เราเป็นญาติกันไงค
เป็นญาติกัน
เป็น
ะ
ครับเราเป็นญาติกัน
ญาติกัน
เจอพี่ๆอ่ะถ่ายเสร็จแล้วครับกลับบ้านไปแต่งตัวไปอีกงานหนึ่งครับงานใหญ่สำหรับซีรีส์เรื่องนี้ก็น่าจะเรื่องแรกเลยมั้งที่อิสระเล่นซีรีส์ก็ดีใจแม้แบบเป็นตัวเล็กๆเราก็ชอบเราชอบเป็นตัวเล็กๆมากกว่าสนุกดีโอ้เล่นบทใหญ่ไม่ไหวอะเออเป็นตัวเล็กๆมันดูไม่เครียดดีเพราะเราก็ต้องเนี่ยต้องถ่าย YouTube ต้องทำอะไรทุกวันนะไปเดินทางกัน
โจทย์วาดแรกกันสัตว์ประจำวันนี้ได้แก่ Blue Eye White Dragon นะครับ ซึ่งแม่ง match เหลือเกิน match จนกูตกใจเพราะคลิป หนึ่งพัน ปีตัวต่อเนี่ยเพิ่งลงไปในช่องหลักเลยเหมาะเจาะจริงๆ timing ไม่ได้เลงนะไม่ได้กำหนดเลยนะแม่งพอดีเองเดี๋ยวพี่จอร์จขออนุญาตอาบน้ำสระผมก่อนห้าโมงสิบละ ก่อนจะไปแต่งหล่อครับนี่ครับรูปวาดพี่จอร์จครับแว็บวาดเมื่อกี้ครับที่แรกเครียดมากเลยเพราะว่ากูรู้สึกว่ากูคิดเลยในใจว่ากูวาดไม่ได้กูว่ามันรายละเอียดยิบย่อยหรือว่าสวดทรงมันมีความเฉพาะเอกลักษณ์แล้วมันรู้สึกว่ามันมันยากมากสำหรับมือเรามากๆเลยวาดไม่ได้แต่แม่งต้องวาดอ่ะก็วาดแล้วมันก็เออมันก็โอเคนะมึงมันก็ไม่ได้แย่นะแปลกดีมันก็พอจะรอดอยู่ <laughs> เดี๋ยวจะไปแต่งหล่อแล้วครับแล้วก็ออกไปงานแล้วครับแวะถ่ายเพราะว่าจะได้โอนฟุตทีเดียวไอเจมันจะได้ตัดง่ายๆโอ้ฉันละอยากจะถ่ายชุดเต็มตัวมากเลยว่ะชอบชุดตัวเองวันนี้มากเออเรากำลัง
ถ่ายซองก่อน
register ครับนี่เราต้องเอาการ์ดมาแปะตรงนี้อ่ะ
ดีใจมากที่ได้รู้จักแปะตรงนี้ละกันนะ
น่ารักดีนะ
ใช่ น่ารักมากเลย เดี๋ยวพี่เขาก็จะเอาผนังนี้กลับบ้านนะ
ใช่เอาทั้งฝาเลย
อ่ะอิสระมาแปะ
เฮ้ยแปะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเข้างาน
อุ้ยได้ออกรายการเหรอ ขอบคุณนะคะ
เรียบร้อยนะเรียบร้อยเกิน
เรียบร้อยเกินใช่ไหม
แม่น่ารักจังเลยอ่ะ จริงเหรอเดี๋ยวส่งไปให้
เฮ้ย
เดี๋ยวส่งไปให้เดี๋ยวส่งไปให้
น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ
ดีใจที่เจอ
ดีใจที่เจอเหมือนกันค่ะ
ดีใจมาก
รู้สึกอยากเปลี่ยนชุดแล้วตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อึดอัด
จะมีความเป็น reunite เบาๆไกลๆเฮ้ยนี่ตรงนี้เขาน่ารักมากเลยเว้ย
นี่เป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะ
เออ
ใช่ไหมจอร์จ ถ้าแบบเราก็รู้จักแบบ
ใช่
graphic design กับแบบศิลปินเยอะแยะฮะ
เนี่ยชอบรูปนี้อิงแบก
The แบก The แบกนี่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 มีแบบ
ใช่
hyper realist ด้วยนี่มีแบบ hyper realist ด้วย
อันนี้อันนี้รูปตอนมั่นมั้ง
เออ
อ่าถ้าจำไม่ผิดนะเฮ้ยนี่นะ ชื่อโจ
โจ
ใช่ไหมใช่
ใช่
ใช่ใช่ใช่
คนว่าโจ
อันนี้คือเราก็สามารถแบบเลือกซื้อได้เลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่เราดึงออกไปได้เลย
โอ้โห
ได้
ชัวร์กว่ากูอีก
เราเราดึงออกไปได้เลย
ใช่เราชอบไหนเราก็ดึงไปแปะบ้านเราเลย
ไม่ได้เหรอ
เอออันนี้น่ารัก
อันนี้น่ารักมากเลยดึงกลับบ้านได้เลยฮะ
คือพอด้วยความที่เรารู้จักไงแล้วเราทำงานกันมาเยอะพี่จอร์จเลยชอบรูปพี่อิงแบกพี่โค้ดมาก
อ่ะ เออเข้าใจเลย
เพราะพี่อิงแม่งคือ the แบก
แบบพี่โค้ชจริงๆ
ใช่แบกจริงๆอ่ะ
ด้วยงานด้วย
ด้วยใช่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 เออเออเรา respect จริงๆว่ะพอซ่อนซ่อนแล้วเหมือนน้ำเอ่อสับปะรดเยลลี่
ใช่เรากินน้ำสับปะรด
ว่าคนดูไม่ได้โง่ไอ้ ไอ้เหี้ยเขารู้มึงแดกอะไรไอ้ชิบหาย
ลมอะไรพัดมา
เอ้าเขาชวนมาสิเขางานแต่งแล้วหิวข้าวด้วย
ไม่รู้นะเนี่ยว่ามึงมาเอามันยังไม่ได้กินเหรอ
กูก็ไม่รู้ว่าพวกมึงมาตอนแรกกูถามไอ้เจงบอกไม่มีใครมาเพราะไอ้เหี้ยเจงก็เมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เอ้าเขาต้องมาต่อดิ
ไม่อันนั้นนั่นแปลว่าเมาเพราะว่ากูบอกไอ้เจงแล้ว
ใช่ ว่าให้มาต่อ
เออว่าไม่ไม่
ทดทด
ว่ากูกับอิดอะมา
เออเมื่อกี้เจอพี่คาร์ดพี่คาร์ดบอกว่าเจอใครเรียกเรียกเรียกมาเลยเรียกเรียกมาเลย
เรียกไม้หมดเพราะน่าจะโยนยาว
เรียกมาให้หมด พี่คาร์ดบอกว่าเจ็ดโมงมั้งเนี่ยที่นี่
ใช่น่าจะดึกจริง
น่าจะถึงเจ็ดโมง
เมื่อวานกับกูกับพี่เหว่งก็ตีสี่
เออ
สภาพกูยังแห้งอยู่เลยเนี่ย
เมื่อวาน เมื่อวานผมหนีหนีเรียนหนีเรียน
หนีมึงมาไม่เอามาไง
เมื่อวานหนีเรียน
โอ้มันไกลมาก
ไม่ไม่เมื่อวานแบบมันมันแบบเพลีย
เออ ไกลจริง
ใช่
ไกลชิบหาย
ไกลมากจากไปนะพี่เผื่อพี่ได้ยินเสียงผมแต่คือโอ้โหผมลากมาสามงานนะผมไปไม่ไหวจริงไกลมาก
ถ่ายรูปเล่นก่อนดีกว่า
ใช่นี่รอถ่ายรูปเนี่ย
ทักทายก่อนทักทายก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เมื่อวานไม่ไปขอโทษนะครับ
ฮัลโหล
ไม่เป็นไรครับเมื่อวานตีห้า
กลุ่มชายฉกรรจ์ที่มากินเหล้าต่อ
กินแม่งสามวันติดเลย
กินแม่งทุกวันเลย
เหมือนการรวมญาตินะวันนี้
อันเนี้ยเหรอ เป็นไม่รู้ว่าจะใครมาบ้างนะแต่ว่าเริ่มรู้สึกว่าเจอคนคุ้นเคยเต็มไปหมดเลย
เออ
ให้เกียรติพี่โค้ดกัน
ใช่
มากันเพียบ
แต่รู้สึกผมแต่งตัวไม่ให้เกียรติไงไม่รู้
อะไรนะอ๋อ
แต่อย่างน้อยใส่ถูกธีมนะดู
เฮ้ย ดูรีบๆตอนแรกกูก็ไม่แน่ใจกูว่าจะจะมาเสื้อยืดตัวหนึ่งแล้วกูก็
แล้วเรียกว่า safe safe เอาอะไรมาคุมแล้ว
ไม่ไปงาน iCreator มาก่อนก็เลยเอาเสื้อมาทุบมาทับตัวหนึ่ง
อ๋อ
ไม่แล้วเขาพับแขนแล้วด้วยนะเขาพับแขนไว้นักเรียน
พอเตรียมเตรียมเดี๋ยวจะถอดออก
เมื่อวานคุยกับพี่ว่าเราจะทรงนี้กัน
ไม่ได้คุยนะ
เป็นนัดหลุยให้แต่ง
เออให้แต่งตัวเหี้ย
อะไรนะ
ให้แต่งทรงนี้แล้ว
แล้วก็ตัวเองก็เนี่ยหักหน้ากัน
เดี๋ยวคนเขาก็บอกว่ากู มึงคิดว่ามึงคนเดียวเปล่า
เฮ้ยนี่ทักทายนี่คนนี้ดีกว่าเน็ตไอดอลเน็ตไอดอลคนใหม่
เฮ้ย ข่าวล่ามาแรงว่ะ
ว่า
เฮ้ยเดี๋ยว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 เอาเลยเหรอ
เตรียมร้องไห้กันเลยมึงกูเพิ่งคุยกันเสร็จ
อันนี้แถลงข่าวที่แรกเลยหรือเปล่า
ใช่อันนี้คือ
ออกได้เลยปะ
แรก
อาจจะต้องอาจจะต้องรอให้อันนั้นก่อนใช่
อ๋อถ้าถือว่ากูไม่พูดอะไรเดี๋ยวกูจะเซ็นเซอร์ทั้งหมดเลยแล้วเดี๋ยวมึงไปรอประกาศทางนั้น
เออ
กูเกือบแซงช่องกูเร็วช่องกูเร็ว เฮ้ย
ยุ่งแล้ว
ผมต้องขอถ่ายพี่ว่ะพี่เพิ่งเปิดพี่เพิ่งข้ามประตูมาพี่จะกลับแล้วเหรอครับเออนี่เจอพี่แปนกำลังยืนคุยกับพี่แปนอยู่แล้วก็อยู่ดีๆมีหันหันมาเจอคนหนึ่งเว้ยเพิ่งก้าวข้ามประตูมา
กูว่ากูไม่ค่อยให้เกียรติคนแล้วนะ
เริ่มจากเท้านี่เริ่มจากรองเท้าคนนี้ครับ
มึงแต่งตัวอะไรของมึงเนี่ย
นะมัน
นี่
นี่สบายดีไหมครับพี่
ครับ
ไม่ได้เจองานมาก
ดีมากครับเดี๋ยวนี้ก็กวาดโรงเรียนทุกวันเลย
ไม่ใช่มาโล
เหี้ยไม่ต่างหรอกไอ้ไข่
ตีมเขาเป็นพาสเทลสีชมพูรองเท้า
แต่กิน
แล้วก็เชือกเชือกไนล่อนเชือกไนล่อน
เชือก
เชือกเชือกหมอข้าง
หาเจอเท่าที่นี้ครับ
อันนี้เหมือนเหมือนเหมือนบิกินี่ด้วย
แล้วก็สีผมให้สีผมได้อยู่พี่
เข้าตีม
เข้าในก่อนยัง
ไม่กล้าเข้าแล้วครับ
เอาให้มีคนเห็นหน้าซะหน่อย
เขาบอกว่าต้องแอบแอบเพราะว่าหลบเจ้าสาว
ทำไมอ่ะ
เขาบอกให้มาเซอร์ไพรส์เจ้าสาว
อ๋อ
ใช่มาเซอร์ไพรส์เจ้าสาวใช่เจ้าสาวชอบมาก
อุ้ย
เหรอ
พี่ต้องเป็น
ที่เขาโทรตามมา
นี่ก็ต้องขึ้นเวทีดิ
เอาเขาไม่ได้บอกเลยขึ้นเวที
ไม่น่ารอดเลย
กูก็นึกว่าใครมีชุดอะไรเหลือในรถหาไม่กวาดทุกวันกัน
คิดถึงนะพี่นะ
คิดถึงคิดถึงเราเคยเล่นหนังด้วยกันพี่จำได้ไหม
จำได้ดิโหที่พูดไม่หยุดอยู่ทั้งวันน่ะ
ยาวสัปดาห์ครับพี่เชียร์ครับเชียร์เชียร์ครับ
เขาบอกว่าวิ่งแล้วจะไม่สั่น
หรออย่างนี้หรออย่างนี้หรออย่างนี้หรออ่ะหนึ่งสองสามไปดิไปเอาของไปเอาของเข้าไปเร็วแล้วเราก็กลับบ้านไปเลย
นางไม่ตามอ่ะ
ไม่สั่นใช่ไหมแต่ก็ยืดหน่อยมันก็จะแบบอ่าถึงได้หมดแต่มันแบบเดินไปพูดไปมันก็
แล้ววันนี้เขาได้ยินเสียงเราด้วยเลยเหรอคะมันได้ยินใกล้มันแบบสามารถชัดขนาดนั้นเลยเหรอคะ
อันนี้
เราไม่ได้ติดไมค์ไว้ตรงเนี้ย
ใช่ก็ได้ยินอยู่
แต่ว่าอันก็สู้นั้นไม่ได้หรอก
แต่ตรงนี้มันเสียงดังอ่ะถ้าติดตัวก็ดีกว่าอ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 ่า
เอ้าทำไมอ่ะ
เธอมันเป็นคนไม่มีไฟ
ทำไมอ่ะ
เธอดูฉันสิฉันปลอมตัวเป็นกระสือ
เป็นคนหมดไฟแล้ว
ฉันพ่ายแพ้
ฉันเป็นกระสือเธอดูฉันเป็นกระสือดิฉันเหมือนกระสือปะถ้าฉันไปอยู่ในงานอ่ะคนก็มองเห็นฉันแค่เนี้ยแล้วฉันก็อยู่อย่างเงี้ยเธอมันเหมือนกระสือมากเลยอ่ะ
เอ่อนี่คือคนเพี้ยนค่ะ
ฉันเหมือนกระสือมากเลยอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีใจนะคะที่ได้เป็นกระสือในช่องนี้ค่ะ
Subdar7 Subdar7 ลงทุกวันพรุ่งนี้ลงแล้ว
จริงปะเนี่ย
จริง
จริงเหรอคะ
ใช่
หนูจะได้เห็นหนูเป็นกระสือในนั้นปะคะ
ใช่ครับ
หนูเป็นกระสือค่ะ
สวัสดีพี่บ้านเนี่ยมาแล้ว
พี่รักหนูเป็นกระสือ
ล็อกผมล็อกผมลงทุกวันถ่ายวันนี้ลงพรุ่งนี้
อาโถพวกคุณดูคนผิดแล้ว เขาคือคนไม่ดีคนหนึ่ง
คนนี้หรือคนนี้
กำลังเรียน
ผมนี่แหละครับ
กำลังเรียนรู้อยู่ค่ะว่าไม่ยังไงกล้องยังไงเพราะว่านี่กำลังเกิดการขายของป้ายยากันเกิดขึ้น
แต่นี่คือกระสือ
ใช่นี่คือกระสือสาว
กระสือสาว
นี่ไงเห็นไหมกระสือ
คุณถ่ายคนผิดแล้ว ไม่มีสาระอะไรเลย
ดีแล้วครับนี่แหละครับ
ไม่ประเด็นคือพี่เขาไม่ได้ถ่ายด้วยหนูบอก record สิ record
เขาไม่ได้ถ่ายด้วยนะบอกเขาว่า record เดี๋ยวนี้
ใช้ที่ปัดแก้มหัวแดงจัง
อย่าแซวอย่างเงี้ยอย่าแซว
อันนี้อีกครั้งละสินะที่ฉันต้องโยกย้ายอะดูผมดิเหมือนปะพี่กี้หนูกับหมูหยองอะ
แฮม
อ้าวแล้วไม่ใช่หมูหยองเหรอ
แฮม
พี่กี้หนูกับหมูหยอง
แฮม
ก็ผมเขาเหมือนหมูหยองอะ
ถ่ายไปเถอะเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวตัดออก
ไม่ใช่อะไรสงสารน้องโทนตัดเนี่ย มีเวลาเหลือแค่ไม่กี่ชั่วโมงในการตัดไปแล้วครับ
นะคะสู้ๆนะคะคนตัดขอให้มีกำลังใจค่ะ
ครับผมไป
ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย
สุดท้ายสุดท้าย Have a good day people หน่อย
Have a good day people
กระสือกระสือ
ที่ทำให้ยิ้มได้ ไม่ว่าเราจะเศร้าเพียงไหน
ที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างไป คนที่ทำให้ยิ้มได้ ไม่ว่าเราจะเศร้าเพียงไหน